เอาละแล้วนี่อยู่เกม Once Human นะครับ เกมกราฟิกโคตร triple A แต่เดี๋ยวก่อน ใครที่คิดว่าเกมนี้เป็นเกมสร้างบ้าน ยิงซอมบี้ธรรมดาธรรมดา คุณคิดผิด เพราะเกมนี้คือโลกหลังหายนะ ผสมความเหนือธรรมชาติ แบบจัดเต็มอารมณ์เหมือนเลิฟคราฟทั้งหลุดโลก มีสัตว์ประหลาดยั่วเยี้ยเต็มไปหมด ระบบเกมลึกสร้างฐาน craft ของ อัปเกรด skill สภาพอากาศสมจริงนะครับ อย่างที่เห็นเลยฝนตกนะฝนตกยังไม่หยุดเลยตอนนี้และที่สำคัญที่สุดมันเป็นเกม cross-platform ได้ด้วยนะครับ เล่นได้ทั้ง PC และมือถือ เจอกันได้หมด และไม่ pay to win อีกด้วย และวันนี้นะครับมีอัปเดตใหญ่ที่เพิ่งอัปเดตไปวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยว่ามีอัปเดตอะไรมาบ้าง ซึ่ง Once Human นะครับเขามี collab พิเศษกับ Palworld นั่นเองนะครับ กับอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่เราสามารถจับน้อง Pal เนี่ยมาใช้งานมาช่วยเราทำงานได้ เหมือนในเกม Palworld เลยนะ นี่ก็จะเป็นพวกอัปเดตที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับ นี่ผมสามารถรับอันนี้ได้ โอ้นี่มี น้องแคทติว่านะแคทติว่าเนี่ยหน้าตาคุ้นๆกันเลยนะ แล้วก็มีซิลเลตนะ แต่ว่าก็ต้อง login ตามวันนะอันนี้นะ มีซิลเลตธรรมดากับซิลเลตอีกนิดนะนี่เลย แล้วก็กิจกรรมอื่นๆมากมายนะครับวันนี้มาดูเพิ่มเติมกันได้นะ มีทั้ง login มีทั้งภารกิจ มี Paradise Island นะครับ อันนี้มี quest เราทำนะ เพื่อรับเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็มาแลกได้นะครับ มีฐานนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นฐานที่เราสร้างในเกม Palworld นะอันนี้ หรือเรียกว่า Pal Terminal มี Transformation Cookie นะครับ อันนี้เราสามารถแปลงร่างเป็น Pal ได้ด้วย เดี๋ยวเราลองแปลงร่างดูดิ โอ้ย โอ้ย <laughs> จับหนูหน่อยจับหนูหน่อย
เฮ้ย ดูดิแม่งแปลงร่างเลยว่ะ
<laughs> เฮ้ยกระโดด
ไหนอะ
เหมือนกันเลยกระโดดท่าทางเหมือนกันเลย
อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่เฮ้ยน่ารักว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวชมพี่กันดิ
ชมไอตัวไม่ได้ชมเอง
เออใช่พี่
โอ้ยมีท่าทางด้วยเนี่ยนะเราสามารถแปลงร่างแบบนี้ได้ลองแปลงร่างเด้ว้าวเป็นอีกตัวว่ะ
กี้ไหนวะไม่เห็นเจอ
ตัวสีชมพู
พี่กด ESC ขึ้นมาแล้วก็พี่ไปที่ shop event เห็นปะ แล้วพี่ก็ไป login อะอีเวนต์ขวาเห็นไหมเนี่ยมัน check in มันจะได้ของเว้ยนี่ นะครับก็ประมาณนี้แต่เราก็จะได้ของมานะครับแล้วก็มีน้องแคตติว่าตัวนี้นะครับที่ผมเพิ่งได้มา นี่ไงโอเคเราจะเอาน้องแคตติว่ามาใส่ ตู้ตรงนี้แทนนะให้มาทำงานช่วย นี่เลยผมจะลองขุดหินด้วยแล้วน้องจะมาช่วยเปล่าวะ ไม่น่าเลยไม่มานะ อ้าวไอ้เหี้ยไปทำงานทำไงนะทีนี้เฮ้ยเราแปลงร่างเป็นแคตติว่าได้ด้วยนี่ไงกูไปทำเองก็ได้มึงไม่ไปทำงานกูไปทำเอง
ใช้งานแบบนั้นเหรอ
กูจะบ้า
เออ
เหมือนน้องกำลังชาร์จพลังอยู่นะตอนนี้นะมึงออกมาดิ มึงออกมาจากตู้
เอ้า พี่ผมเรียกสัตว์มาเพื่อช่วยผมพี่สัตว์แม่งขิดผมตาย
อ้าว <laughs> นี่ไงนี่ไงนะน้องออกมาทำงานแล้วโอ้โหรอตั้งนาน หน้ามันจะเศร้าเนาะ เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยจากโลก Palworld นะมาช่วยเราอย่างนี้เลยนะ ดุกดิกเดินมาอย่างนี้เลยนะ ว่าแต่เดินช้ามากๆนะเพราะว่าน้องอารมณ์บอกค่อยจอยนะตอนนี้ แล้วก็มาขุดให้เรานะถ้าอารมณ์ดีหรือพลังงานเขาเยอะนะก็จะขุดเร็วๆหน่อยนะอันนี้ก็จะช้าหน่อยเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีแรงนะนี่ก็จะขุดพวกแร่พวกหินให้เรานะครับแล้วก็ไปเก็บในบ้านให้เราเลยนะอันนี้ก็สะดวกดีนะครับ จริงๆก็จะมีตัวอื่นๆอีกด้วยนะที่ช่วยเราแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็เราสามารถไปที่ Paradise Island นะครับคือเกาะพาวนั่นเองนะ
ไม่กด
เอาใครไม่กดเมื่อกี้กดไหม
หมดแล้ว
บอกโลเกตไหมเนี่ย
ไม่โลเกตไม่มีโลเกตเป็นหัวห้องมัน ยังไงล่ะน้อง lady เนี่ยโลเกตไม่ lady เนี่ย
อ๋อต้องกดด้วยนะ
นะครับ
โลเกตไม่ lady วะ
เนี่ยนะ
เย
เฮ้ยน่ารัก
้มาแล้วอู้ยพี่เอาว่าและนี่คือเกาะ Pal Island นะครับโอ้โห บอกเลยมาในธีม Pal ใครที่เป็นแฟนเกมนี้นะห้ามพลาดเด็ดขาดนะโอ้โห
เห็นอะไรเลย
ยั่วเยอะเต็มไปหมดนะเฮ้ยนั่นพาววะพี่
อุ้ย
เอ้ยไม่คุ้นเลยวะ นู่นอ่ะ มีน้องแคททิว่านะแคททิว่าน้องซิลเลตนะนี่เลย
เฮ้ยน้องอะไรเนี่ยน้องหมี
เฮ้ยพี่พาวหลุดมาพี่ดูดิ
โอ้ยพาตอนนี้โดนอะไรอ่ะ โอ้โห
น่ากลัวว่ะ
ไปพี่ไปไปพี่ไปพี่
เฮ้ยแบ็คขี่เว้ยแบ็คแบ็ค
เฮ้ยขี่ได้
ไป
แบ็ค
ด้วยเหรอวะเอาว่ะ
พี่
เฮ้ยแบ็คแบ็ค
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นี่อันนี้อนุบิสนี่มีอนุบิสด้วยนะโอเคใครอยากมาถ่ายรูปมาถ่ายอะไรกับน้องๆนะได้เลยนะครับตรงนี้หุ้ยมีกล่องด้วยว่ะเดี๋ยวเอากล่องแป๊บเอากล่องแป๊บ
นั่นดิ
เฮ้ย
อะไรมารู้หลายอย่างเลยเหรียญหมี
อุ้ยว่าเนี่ย อันนี้ก็จะเอาไปซื้อของได้นะครับ
มันจะมีกล่องได้พาวพี่กล่องได้พาว
ไปดูดิพี่แบงละพี่แบงล่างเป็นไรเนี่ยแม่งผีกระสืออะ
สีทองอ่ะ
ไม่ใช่พาวนะอันนั้นแปลกๆนะ
เออ
เนี่ยโอเออว่ะมีกล่องได้พาวอ่ะ
เออย่าผิดตัวหรือเปล่า
Random Pal Dimension นะครับนี่เลย นี่ได้แคติว่าได้แคติว่า
โอ้ยดูนี่ดิพี่แม่งถือปืนว่ะ
ย่างั้นเราไม่ต้องมีรถแล้วเว้ยย่าเดี๋ยวกูเป็นพามึงมึงขี่กูไปแล้วกันนะย่า ใช่ป่ะย่าเราไม่ต้องมีรถแล้วเว้ย
ได้นะผมว่า เนี่ยนะครับเราสามารถแปลงมันพาวได้แบบนี้นะมี2ตัวหลักๆที่แปลงได้นะครับก็ลองคิดดูว่าเราได้วิ่งเป็นพาวในโลกใบนี้นะบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะคอลแลบนี้นะครับ
แต่ตัวจริงอ่ะ
ตัวที่นอนนะตัวที่นอนนะ
เนี่ยตัวหื่นๆตัวเนี้ยตัวหื่นๆตัวเนี้ย
ขี่ดิแบ็คขี่ดิ
โอ้ไปเล
ย่า ดูกองขวัญ
ยพาของข้า
ไวจัดอ่ะโอ้เอาว่ามอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่
เอาของข้า
อะไรอ่ะแบ็ค
เจวินมันไปไหนกันไอ้แบ็คไม่รู้ในป่าลึก
เอ้ย พี่อะไรอะไรแทงหลังผมอ่ะพี่ช่วยด้วย เย
ขึ้นมาน้อง
้ลูกโอ้ยลูบหัวได้ด้วยว่ะ อย่างน่ารักอ่ะ ในซิปมีอะไรวะ มึงออกมา มึงออกมาเลิกงานแล้วมึงออกมา ประมาณนี้ครับสำหรับเกาะพาวนะก็ ลองมาสำรวจเรามาเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็ มีโหมดนี้นะครับ Deviation Survive นะครับที่เขาปรับมาใหม่นะอันนี้โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกัน เอาละแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในโหมดนี้กันแล้วนะครับเราจะออกไปตามล่าพวก Deviation ที่มันเคยทำงานให้กับเราและตอนนี้มันจะเล่นงานเราแทน บอกไว้เลยว่ารอบนี้นะเขาปรับ Deviation Ecology Overhaul นะครับก็คือปรับใหม่หมดเลยนะให้มันแบบฉลาดมากขึ้นเก่งมากขึ้นไม่ใช่อยู่ดีๆคุณจะไปยิงมันตายแบบแป๊บๆนี่ไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้มันพัฒนานะบอกก่อนมันมีความรู้นะไม่ใช่ว่ามันยืนให้เรายิงเฉยๆนะครับ เห็นปะขนาดรถยังพัฒนาเลยพี่ดูดิลอยนะเห็นปะ อันนี้ออกอากาศได้ไหมวะ
เออ
<laughs> บอกเลยว่าพวกนี้นะมันเดินลาดตระเวนนะจับเสียงเราได้ด้วยไม่ใช่ว่าคุณยืนมองมาได้เนี่ยคือแบบคุณจะปลอดภัยนะอันนี้มันพุ่งใส่คุณได้เลยนะ แถมพวกมันยังมี skill ใหม่ๆอีกด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันหน้าตายังไงนะพวกนี้นะ
หน้าผมเนี่ยพี่กระต่าย
งั้นเรายิงกระต่ายดิยิงกระต่าย
เราอย่าลิง
<laughs> ยิงกระต่ายเว้ยยิงกระต่ายเว้ย แต่ดูดิดูดิโอ้โห ฟันพี่นะ เฮ้ยอะไรทำอะไรกูนะทำอะไรกูนะ
โอ้ เออมันทำอะไรอ่ะมันฮิวให้มันฮิวให้พี่
เฮ้ย คืออะไรวะ
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยมันคือจะระเบิดตัวเองเหรอ
อะไรของมึง <laughs> เรียกว่าพวกนี้ยัง เป็นตัวกิกกี้อยู่นะครับมันจะมีตัวโหดกว่านี้แน่นอนนะ ลองสำรวจดูในเมืองนี้แล้วกัน แต่ก็ยังมีตัวพวกปกติอยู่นะครับเป็นตัวสัตว์ประหลาดด้วยนะนอกจาก Deviation นะ
ตบเรือย่า
เฮ้ยพี่วินนี่ลิงข้างหน้าพี่ เอองั้นแหละ
เฮ้ย น่ากลัวว่ะอันนี้มันไม่ใช่ Deviation หรืออะไรวะเนี่ย นี่ไง Party Monkey นี่ไง Party Monkey
วาง
นี่
แอกพี่
นี่นะพวก ที่เคยทำงานให้เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนี่ย เราใช้มันทำงานจนมันแบบหดหู่กับชีวิตนะและนอกจากตัว Deviation ธรรมดาธรรมดาพวกนี้นะครับก็จะมี Deviation แบบ ระดับบอสอีกด้วยนะครับเอาพี่ขึ้นรถเมล์เลย
อ่ะขึ้นไปแล้วน่ะ
เหี้ยกระสุนผมไม่มีว่ะพี่ช่วยกูด้วยกระสุนกูไม่มี
อ่า
กูมีแค่100เหมือนกันตอนนี้แต่ไม่มีเหมือนกัน
พี่ถ้าพี่ไม่มีคือผมตายตรงนี้เลยนะ <laughs> พี่มาฆ่ามันนะผมนะผมตายจริงๆนะโอ๊ยอ๋อออกทางนี้ได้นี่หว่าโอ๊ยโทษทีปกติขึ้นแต่รถซาเล้ง อะไรมันทำอะไรนะ มันจะตีเทนนิสเหรอแผนที่นี้ก็สามารถฟาร์มของหาของได้เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วก็ สามารถมาฟาร์มของได้เลย ไอ้ลิงบ้าเนี่ยอุ้ยเฮียว่ะเฮียผมได้ปืนใหม่ผมได้ปืนใหม่
อุ้ยกล่องแดงพี่ต้องผมพี่ ได้ลูกซอง
และมีโหมด Competitive Battle นะครับให้เราตบ NPC หรือคนนะแบบแฟร์ๆที่ skill ล้วนๆและนอกจากนี้ครับยังมี Chaos Divination นะครับที่ให้เรานะมาล่าของสุดโหดได้นะ มันจะหน้าตาประมาณนี้แล้วก็มีของรางวัลให้เรานะครับหลังจากที่เราจัดการสำเร็จแต่ไปดูกันก่อนว่าเราจะจัดการได้หรือเปล่านะโอเคไปลุยกันเลย นี่แหละข้างในด้วยแหละ ก้าวบันได1 2 3 4 5 6 7 13 ขั้นพี่มีบันได 13 ขั้น
นับทำไม อ๋อเอาไว้หนีเอาไว้ดีโอเคโอเค9
อันนี้พี่รู้ไหม
10 11 12 13 14 15 16 16ขั้นพี่นับผิดนะ
ไม่ มึงนับผิดมึงนับผิดแล้ว อ่ะโอเคขอ challenge กับ leader เลย เขาบอกว่าอะไร
ทำไหม
อ่ะเจอแล้ว Symbiosis นี่แล้วก็เลือกมาหนึ่งตัวนี่ไงนี่ไง
กด F ให้มัน deploy อ่ะ กูกำลังกลับไป
อ๋อ deploy ก่อน
อ๋อให้มาดีพอยอ๋อ
deploy ก่อนขวาก่อนนะ โอเคเข้าไปครับอุ้ยเอาว่ะ อ๋อนี่คือเราเอาตัว
โอ้โห
ที่เรามีอยู่นะก็คือ deviation ที่เรามีอยู่นะ มาสู้กับพวกนี้ได้ด้วยนะโอเคประมาณนั้นนะ
จะบ้าไปเหี้ยสู้ไม่ได้เลย
เหมือนเป็นยิมอ่ะเหมือนเป็นยิมอ่ะ เอ้ยออกมาช่วยพ่อด้วยลูกฆ่ามัน
ฆ่าพ่อมันดิพี่
นี่กูฆ่าหัวหน้ายิมแม่งก่อนเลย
เออ
ว้า <laughs> นะก็จริงๆเราควรจะมีตัว deviation ของเราเนี่ยตัวผู้ช่วยของเราเนี่ยเยอะกว่านี้นะเพราะว่ามันอาจจะสู้ไม่ได้แล้วก็ฟาร์มของมีเกาะมีอะไรหน่อยนะครับ แต่จริงๆก็ประมาณนี้นะในการมาท้าชิงนะท้าชิงท้าทายนะกับ Dynamite Soul คนนี้นะ ก็จะมีหลายๆจุดนะหลายๆจุดที่เรามาท้าทายรับของรางวัลแบบนี้ด้วยนะครับแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะและนอกจาก2อัปเดตใหญ่ๆนี้นะครับ Once Human X Palworld เนี่ยก็มีระบบ Divination Fusion นะครับที่เราสามารถเอา Divination เนี่ยมารวมกันนะไอตัวหมีไอตัวต่างๆไอตัวขุดต่างๆเนี่ยนะครับเอามาผสมกันเพื่อที่จะได้ skill ใหม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของใหม่ที่เข้ามาเนาะมียานพาหนะใหม่นะแบบบินได้นะแบบไม่ใช่นกที่เราใช้ปกติก่อนหน้านี้นะปกติมันจะแบบ เวลาเราโดดไปอย่างนี้นะมันก็จะเป็นนกแทนมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่ารอบนี้นะจะเป็นยานพาหนะแล้วนะครับแถมยังมี Deviation นะครับใหม่อีก4ตัว skin ใหม่ๆตู้กาชาใหม่ๆนะครับ สรุปเลยนะครับ Once Human รอบนี้นะครับ อัปเดตมาใหญ่และน่าสนใจมากๆนะมันโชว์ให้เห็นความแปลกและก็เสน่ห์เฉพาะตัวนะครับที่ใครเป็นสาย Survival Open World กราฟิกอลังการแบบนี้หรือใครเป็นทาส น้อง Pal จาก Palworld ห้ามพลาดนะครับกับอัปเดตนี้และใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้หรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description นี้ได้โหลดเล่นได้ทั้ง PC นะครับใน Steam หรือจะเป็นมือถือนะครับทั้ง iOS และ Android นะอัปเดตนี้เริ่มตั้งแต่30 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับและส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ